Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ สัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นตลาดทองคำเองก็ยังเผชิญกับความผันผวนนะคะ เช่นเดียวกับราคาน้ำมันนะคะ เนื่องจากมีความเคลื่อนไหวตลอดทั้งสัปดาห์เลย โดยเฉพาะประเด็นสำคัญก็คือการหารือของกลุ่ม NATO นะคะ ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ซึ่งทางโจไบเดนผู้นำสหรัฐเองนะคะ ก็บินไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แล้วก็ประชุมต่อเนื่องสองวันก็คือวันพฤหัสบดีเมื่อวานนี้กับวันนี้วันศุกร์นะคะ ซึ่งการหารือพูดคุยตลอดสองวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีหลายมิติที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการพูดถึงจีนนะคะ ในฐานะที่มีบทบาทสำคัญที่จะเป็นคนคลี่คลายเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้นำอิตาลีผู้นำฟินแลนด์นะคะ หรือว่าผู้นำชาติอื่นๆ โดยเฉพาะในชาติยุโรปเนี่ยต่างก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าจีนภายใต้การนำของสีจิ้นผิงนะคะ ควรจะใช้ความสัมพันธ์ที่มีกับรัสเซียเนี่ยหยุดการกระทำของวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนะคะ โดยมาริโอดรากีเองนะคะ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของอิตาลีบอกว่าจีนเป็นประเทศที่มีความสำคัญมากที่สุดต่อกระบวนการสันติภาพในครั้งนี้ส่วนนายกรัฐมนตรีฟินแลนด์ก็บอกว่า อี ยู เนี่ยจะต้องดำเนินการเพื่อให้แน่ใจเนี่ยว่าจีนเลือกอยู่ฝั่งที่ถูกต้องในสงครามครั้งนี้จริงๆ ซึ่งถ้าเราไปสังเกตนะคะท่าทีของจีนก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ คือไม่ได้ประณามการกระทำของรัสเซีย แต่ก็ไม่ได้มีการสนับสนุนอย่างเปิดเผยมากนัก แม้ว่าเราจะเห็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าโภคภัณฑ์บางประเภทขยับสูงขึ้นก็ตามนะคะ ส่วนกรณีที่โจไบเดนผู้นำสหรัฐกล่าวอ้างนะคะว่ารัสเซียเนี่ยขอความช่วยเหลือทั้งทางทหารแล้วก็ทางเศรษฐกิจกับจีนไป ซึ่งทั้งสองชาติก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่เคยพูดคุยกันในเรื่องนี้ทั้งจีนและรัสเซียต่างปฏิเสธตรงกันนะคะและนอกเหนือจากประเด็นเรื่องจีนแล้วนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตาแล้วก็ให้น้ำหนักกับการประชุม NATO ในครั้งนี้ที่กรุงบรัสเซลส์ก็คือเรื่องของมาตรการ sanction หรือการคว่ำบาตรเศรษฐกิจเพิ่มเติมที่ NATO จะมีต่อรัสเซีย หลายฝ่ายก็พุ่งเป้าไปนะคะที่อุตสาหกรรมพลังงานว่าจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ซึ่งถ้ามีมานะคะก็จะส่งผลต่อเรื่องของ supply น้ำมันในตลาดโลกให้ปรับตัวลงแน่นอนนะคะ แล้วก็ยิ่งกดดันให้ความเสี่ยงเงินเฟ้อสูงขึ้น แล้วก็อาจจะส่งผลต่อชาติในยุโรปด้วยนะคะแต่ล่าสุดนะคะความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ยังไม่เกิดขึ้น คือยังไม่มีมาตรการ sanction ด้านอุตสาหกรรมพลังงานเพิ่มเติมแต่อย่างใด เราก็เลยเห็นราคาน้ำมันนะคะขยับลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้ต่อเนื่องมายังวันนี้นะคะ ราคาน้ำมันล่าสุดนั้นน้ำมันดิบเบรนท์นะคะไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ก็ค่อนข้างทรงตัวนะคะจากการซื้อขายเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำนะคะแม้ว่าจะปรับตัวลงไปสักเล็กน้อยครึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะไปอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าไปดูตลอดทั้งสัปดาห์มีความเป็นไปได้นะคะว่าสัปดาห์นี้ราคาทองคำจะขยับขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สามในรอบสี่สัปดาห์แล้วนะคะจากรัสเซียยูเครนที่มีความขัดแย้งกันตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลายคนตั้งคำถามนะคะว่าราคาทองคำทำไมขยับขึ้นเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะอย่างที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นดอกเบี้ยเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะคะแม้ว่าจะขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้แรงมากนักแต่ว่ามีโทนของการที่จะขยับขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งต่อๆไปออกมาทั้งจากเจพาเวลผู้นำของเฟดเองนะคะรวมถึงประธานเฟดสาขาอื่นๆแล้วก็ทางโกลแมนแซกก็ออกมายืนยันเหมือนกันนะคะว่าความเป็นไปได้ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนมีนะคะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงโดยสถานการณ์ปกติเนี่ยราคาทองคำจะถูกกดดันเนื่องจากว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีดอกเบี้ยนะคะไม่มีเงินปันผลคือไม่มีผลตอบแทนที่เป็นอินคัมกลับเข้ามาให้กับผู้ถือเลยนะคะจริงๆแล้วก็จะต้องถูกกดดันจากเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าสภาพคล่องจะหายไปด้วยแต่ประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลมากกว่าก็คือสถานการณ์สงครามเนี่ยแหละค่ะรวมถึงสถานการณ์เงินเฟ้อนะคะที่อาจจะยืดเยื้อลากยาวยังไม่จบและเป็นความเสี่ยงให้กับเศรษฐกิจเลยหันมาถือครองทองคำในฐานะเซฟฮาเวนนะคะส่วนประเด็นด้านของสหรัฐที่น่าสนใจก็คือตัวเลขตลาดแรงงานค่ะที่ออกมาสดใสมากนะคะต้องยอมรับว่าเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเลยนะคะคือตัว Initial Jobless Claim นะคะของทางสหรัฐที่รายงานทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานตัวเลขนี้นะคะแล้วก็พบว่าตัวเลขของผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์เนี่ยลดลงไปอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน รายต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะคะคือต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบสาม ปีอะค่ะส่วนอัตราการว่างงานก็ลดลงไปแต่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะต่ำที่สุดในรอบ สอง ปีเหมือนกันก็สะท้อนภาพความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานสหรัฐนะคะทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าความเป็นไปได้ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ยิ่งมีสูงขึ้นเพราะสะท้อนความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจนะคะตลาดหุ้นก็เลยตอบรับในเชิงบวกเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าไปดูตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็บวกไปได้กว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ NASDAQ เนี่ยบวกไปเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะแล้วก็น่าจะทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้ของฝั่งสหรัฐเนี่ยปิดบวกได้โดยมีความเป็นไปได้นะคะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะบวกได้ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้ NASDAQ ขยับขึ้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดาวโจนส์เองก็ค่อนข้างแฟลตนะคะเพราะว่าเหมือนกับขยับลงไปสักประมาณ ศู นย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะในการซื้อขาย สี่ วันที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าไปดูภาพไกลกว่านั้น ก็คือไปดูในช่วงต่ำสุดของเดือนนี้นะคะ จะเห็นว่าตั้งแต่จุดนั้นเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขยับขึ้นมาแล้วประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นการขยับขึ้นท่ามกลางสัญญาณของสงครามที่อาจจะยังไม่ได้คลี่คลายมากนัก แต่ก็มีความชัดเจนสำหรับนโยบายการเงินที่มากขึ้นมากกว่านะคะ มาดูคำแนะนำในการลงทุนทองคำกันสักหน่อยดีกว่านะคะว่าแล้วเราควรจะปรับสถานะอย่างไรดีนะคะ YLG Bullion International นะคะออกมาแนะนำนะคะว่าราคาที่มีการปรับตัวเนี่ยนะคะจะเห็นว่าค่อนข้างเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะดังนั้นถ้าราคาทองคำไม่สามารถ break out ไปผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นให้กลับมาตั้งฐานที่ราคาด้านล่างนะคะดังนั้นอาจจะเป็นรองรับนะคะที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะแต่ถ้าไปยืนได้ระดับนี้ก็อาจจะมีแรงดีดกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะนำมาฝากกันนะคะกับ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานคงต้องติดตามกันต่อเนื่องกับสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็บทสรุปของ NATO ต่อมาตรการ sanction ที่จะเกิดขึ้นรวมถึงอีกหลายปัจจัยทีเดียวที่อาจจะส่งผลต่อด้านของเศรษฐกิจและการลงทุนเดี๋ยวนำมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ